สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งราคาเบาๆนะคะ คันนี้ต้องแจ้งกันว่าไปตามสภาพนะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ แต่บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะคะ 69,000 บาทเท่านั้น ราคาสุดคุ้มค่ะกับรถ Honda Jazz ปี 04 เกียร์ออโต้ 7 สปีดค่ะ เกียร์เข้านิ่มเข้าปกติเครื่อง 1.5 DSI ค่ะ บอดี้สวย สีไม่สวย แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะหลังพับได้ค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในได้อีกเยอะเลยค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดัง ล้อแม็กขอบ 15 ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทั้งคันนะคะ ชุดโอนมีพร้อมค่ะ ภาษีพรบปี 65 ยังต่อได้ยังขาดไม่เกินนะคะ E20 เติมได้ค่ะทุกท่านประหยัดนะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน 69,000 บาทเงินสดตามสภาพสนใจเข้าดูก่อนค่ะ ทดลองขับกันก่อน ตรวจสอบเอกสารความพึงพอใจด้วยตนเองนะคะ JK เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ